ทาดาทุกคน เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก <laughs> อุ๊ย วันนี้ทำไมมาคนเดียวล่ะ ก็เพราะว่า จริงๆว่าจะไม่ถ่ายคลิปหรอกแต่แบบ เฮ้ย เราเป็นผู้หญิงที่ยัง อยากช้อปปิ้งไงทุกคน แล้ววันนี้คุณแบงค์เขาแบบ ไม่ถนัดอ่ะ ไม่อยากไป เพราะว่าที่ที่กูจะไปก็คือสำเพ็งค่ะ สำเพ็งที่คุณคู่ควร วันนี้อยากจะช้อปปิ้งแบบผู้หญิงสวยๆ เก๋ๆ เหรอวะ นี่กำลังจะเดินไป ขึ้น MRT เพราะว่าต้องไปขึ้นที่สถานีวัดมังกร เพื่อจะไปต่อสำเพ็งทุกคน เพราะว่าอะไรช่วงนี้นี่ ช่วงนี้เรากำลังบ้าติดกิฟต์ และที่ที่เราจะช้อปปิ้งในการซื้อกิฟต์ได้แบบกระเป๋าฉีกนั่นก็คือที่ไหนคะสำเพ็ง <laughs> ไปทุกคน วันนี้ไปเที่ยวกับกู๊ด1วันนะ ไม่ได้เข้าป่าเข้าดอย จะพาไปเดินสำเพ็งกันในรอบเกือบ10ปี เพราะว่ากูก็ไม่ได้ไปเที่ยวสำเพ็งมาเป็น10ปีแล้ว วันนี้ก็จะไปช้อปปิ้งแบบ feel ผู้หญิงผู้หญิงกันนะทุกคน ตามกู๊ดไปเลยจ้า เอาไปจ้าไปจ้า ลงใต้ดินกัน แต่จะแวะกดเงินสักนิดสักหน่อย เพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ร้านค้า บางร้านเขาจะปฏิเสธ เงินสดหรือเปล่า ติดตัวไปหน่อยละกัน นี่กำลังลงใต้ดินทุกคน เอาไปต่อได้ มันเรียกอะไรวะ <laughs> ชิปหรอหรือเหรียญนี่ เดี๋ยวเข้าทางไหน คืออีซันก็ไม่ค่อย ลงใต้ดินสักเท่าไหร่ มันต้องเข้าทางไหนวะ เดี๋ยวนะ <laughs> ช่วยด้วย นานๆทีจะ อ๋อ อยู่นี่ ทางนี้ ทางนี้ <laughs> นานๆทีจะขึ้น จะลงใต้ดิน รถไฟฟ้าใช้บ่อย แต่ใต้ดินอ่ะไม่ค่อย <laughs> อ่ะ แถบตรงนี้ ใช่ป่าวะ เอาตรงนี้งงอีกแล้วกู <laughs> sorry ไปจ้า ไป คุณพี่เขาบอกว่าสถานีวัด มังกร อ่ะ เดินโมโซตัวเหล็กแล้ว <laughs> สถานีวัดมังกรนะจ๊ะ จะเดินใกล้กว่า เดินไปสำเพ็งใกล้กว่า นี่นึกถึงตอนแบบ ช่วงเรียนม.ปลายทุกคน พออย่างวันศุกร์อย่างเงี้ย พอเลิกเรียนอะ บางทีก็แบบว่าไปกับแก๊งเพื่อนนะสำเพ็งนั่งรถเมล์กันไปทุกคน นี่ยิ่งช่วงใกล้วาเลนไทน์เนี่ย โอ้โห เก็บเหรียญก่อน เดี๋ยวหาย ยิ่งช่วงวันใกล้วันวาเลนไทน์นะ โอ้โห ไปเลยค่ะกับแก๊งเพื่อนสำเพ็ง นี่อยากจะไปอัปเดตสถานที่แห่งนี้ว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม เดี๋ยวก่อนวัดมังกรขึ้นฝั่งไหนวะ <laughs> งงค่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้หรือเปล่า อันนี้ไปไหน บางซื่อเตาปูนบางอ้อ เฮ้ย มาจากฝั่งนี้ทุกคน ฉันก็งงอ่ะ <laughs> ไหนดูซิ วัดมังกร อ๋อโอเคขึ้นฝั่งนี้ทุกคน ตอนแรกว่า ถ้าเอารถมันหาที่จอดยากไงนี่ ใต้ดินตอนนี้ ถึงเยาวราชเลยจ้ะสะดวกสบายดี ไปอัปเดตกันว่าสำเพ็งตอนนี้หน้าตาเป็นไง 2026 เปลี่ยนไปมากขนาดไหนไม่ได้ไปเกือบ10 ปีแล้วไปกับกู๊ดกันนะจ๊ะ ถึงสถานีวัดมังกรแล้วทุกคน เริ่มหิวเพราะตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนเขาไปเดิน ตรอกซอกซอย <laughs> ในสำเพ็ง วันนี้ก็เปลี่ยน feel การเที่ยวนิดนึงเนาะจากเข้าป่าขึ้นดอยก็ไปตามซอกตามซอยหน่อยอยากช้อปปิ้งอ่ะอยากได้กิฟต์แบบน่ารักน่ารัก challenge วันนี้คือหากิฟต์ กูเห็นน่ะมันเป็นกิฟต์บ็อกกี้อ่ะทุกคน เพราะว่าช่วงวาเลนไทน์อยากติดกิฟต์แบบกิฟต์บ็อกกี้สีชมพูอ่ะที่ไม่ใช่แบบว่ากิฟต์รูปหัวใจกิฟต์รูปกุหลาบอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม ทุกคนวัดมังกรเขาบอกต้องออกทางออก3หรือเปล่าที่เราอ่านป้ายเดี๋ยวถามคุณพี่ก่อน พี่โทษนะคะไปสำเพ็งขึ้น
สำเพ็งฝั่งนี้ก็ได้พี่เอาประตูสามข้ามถนนไปเลยได้ครับพี่จ้ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ไปทุกคนทางออก3คุณพี่บอกว่าไปทางนี้ <laughs> เดี๋ยว ไปต่อ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน ทุกคนออกมาจากสถานีวัดมังกรแล้ว เลี้ยวขวา <laughs> เอ้ยก็ยัง feel คล้ายๆเดิมนะ อ๋อวันนี้ผู้คนไม่ค่อย แออัดเท่าไหร่ เฮ้ยเซเว่นเดี๋ยวก่อนนะว่าจะแวะเซเว่นว่ะทุกคนเดี๋ยวเราหาเซเว่นก่อนซื้อน้ำติดตัวเขาไปก่อนไปทางไหนเนี่ยไปทางนี้ก่อนละกัน มาเดินสำเพ็งแล้วนึกถึงแม่เราเลยอ่ะทุกคน เรามาเดินสำเพ็งครั้งแรกอันนี้เดี๋ยว นี่ตรงข้ามเป็นวัดมังกร เรามาเดินสำเพ็งครั้งแรกอ่ะแม่พามาตอนประมาณป.3 ป.4 ตอนนั้นเราก็ตื่นตาตื่นใจเนอะเด็กอ่ะมันเห็นแบบ gift shop แบบละลานตาไปหมด หลังจากโตขึ้นแล้วแบบว่าเที่ยวเองได้ ช่วงนั้นก็มาสำเพ็งกระจายเลยจ้า อันนี้ มีคุณพี่บอกว่า เซเว่นอยู่แถวนี้ เดี๋ยวก่อนนะจะเจอไหมนี่ <laughs> ไปกี่ล็อกวะ <laughs> แล้วตอนมากับแม่อ่ะแม่ชอบ ไปซื้อแบบทุเรียนกวนอ่ะอะไรที่เป็นมันเผาอ่ะทุกคนไม่รู้เดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่เปล่าอ่ะร้านไหนเราก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวหาเซเว่นก่อนยังหาไม่เจอเลยนะ อ่ะเดี๋ยวกูจำตรงนี้ไว้ก่อนนะว่า ถ้ากลับมาขึ้นmRT วัดมังกร <laughs> จำไปหนีไปก่อน ไปต่อ อ่ะวัยเราทุกคนวัยเราเดินตลาดร้อนๆเดินซอกเดินซอยแบบนี้ ที่ต้องมีติดกระเป๋านะน้ำเปล่า น้ำขวด ยาดมยาหม่อง <laughs> ไปตะลุยสำเพ็งทุกคน วันนี้เราจะได้กิฟป๊อกกี้ไหมมาลุ้นกับกูดหน่อยสิอยากได้มากเลย อันนี้เดี๋ยวตรอกแรกเป็น แบบ <laughs> พืชผักธัญญาหารนะทุกคน <laughs> เฮ้ยโอเจอของกินก่อนเลยหาอะไรกินก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวดูก่อนนะมีอะไรให้หม่ำมาเอ้ยขนมจีบน่ากินว่ะ
ขนมจีบอย่างเดียว
แล้วก็มีร้าน ข้าวหน้าเป็ด อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวอันนี้มัน <laughs> ฝั่งโซนเยาวราชเปล่าวะเดี๋ยวฉันมาถูกฝั่งไหมนี่สำเพ็งอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคนมีคุณพี่ใจดีบอกว่าต้องตรงไปอีกทุกคนสำเพ็งตรงนี้นะเราเป็นโซนของเยาวราชอยู่นะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้มานานมากอะแล้วคือเมื่อก่อนอะไม่ได้มาคนเดียวไงเรายังมีเพื่อนมาไงเพื่อนมันก็จะรู้กว่าเราอะรู้เยอะกว่าเราไงตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น อ่ะไป
สวัสดีค่ะ
เห็นกระเพาะปลาแล้วก็คิดถึงแม่เราอีกแล้วทุกคน แม่เราทำกระเพาะปลาอร่อยมาก
ค่ะ ก็โลละเอ้ยไม่ใช่ขีดละ280
เดี๋ยว แค่ยังไม่ออกจากซอยแรกฉันก็ดมยาดมไปหลายปื้ดแล้วทุกคน นี่ขนาดวันนี้มาวันพุธที่ 11 กุมภานะ นึกว่าจะไม่แน่นก็แน่นอยู่เด้อ ไปไหลไปตามเขากว่าจะทะลุซอยนี้
ของพายเรือแพนด้าอยู่ที่
กูดทะลุซอยแรกมาแล้วทุกคน แต่ว่าหิวก็เลยแวะกินบะหมี่โฟสั่งไปแล้วเดี๋ยวรอก่อน คุณพี่เขาบอกว่า เนี่ยใกล้ละสำเพ็ง <laughs> เดี๋ยวตอนเดินต้องนับซอยก่อนนะว่าทะลุไปกี่ซอยเดี๋ยวกลับไม่ถูก <laughs> ทะดาทุกคน เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก <laughs> อุ๊ยวันนี้ทำไมมาคนเดียวล่ะ ก็เพราะว่า จริงๆว่าจะไม่ถ่ายคลิปหรอกแต่แบบ เฮ้ยเราเป็นผู้หญิงที่ยัง อยากช้อปปิ้งไงทุกคน แล้ววันนี้คุณแบงค์เขาแบบ ไม่ถนัดอ่ะไม่อยากไป เพราะว่าที่ที่กูจะไปก็คือสำเพ็งค่ะ สำเพ็งที่คุณคู่ควร วันนี้อยากจะช้อปปิ้งแบบผู้หญิงสวยๆเก๋ๆเหรอวะ นี่กำลังจะเดินไป ขึ้น MRT เพราะว่าต้องไปขึ้นที่สถานีวัดมังกรเพื่อจะไปต่อสำเพ็งทุกคน เพราะว่าอะไรช่วงนี้นี่ ช่วงนี้เรากำลังบ้าติดกิฟต์ และที่ที่เราจะช้อปปิ้งในการซื้อกิฟต์ได้แบบกระเป๋าฉีกนั่นก็คือที่ไหนคะสำเพ็ง <laughs> ไปทุกคน วันนี้ไปเที่ยวกับกู๊ด1วันนะ ไม่ได้เข้าป่าเข้าดอย จะพาไปเดินสำเพ็งกันในรอบเกือบ10 ปี เพราะว่ากูก็ไม่ได้ไปเที่ยวสำเพ็งมาเป็น10 ปีแล้ว วันนี้ก็จะไปช้อปปิ้งแบบ feel ผู้หญิงผู้หญิงกันนะทุกคนตามกู๊ดไปเลยจ้า กองทัพเดินด้วยท้องแล้วทุกคน เย็นตาโฟพี่เขาอร่อยมาก คุณพี่เขาบอกว่าโค้งหน้าเนี่ยถึงสำเพ็งแล้ว ไปดูกันวันนี้จะได้กิฟป๊อกกี้ไหม แล้วมันเป็นช่วงใกล้วาเลนไทน์กับตรุษจีนใช่ปะคนก็น่าจะเริ่มแบบ มาหาซื้อ ทยอยซื้อของอะทุกคน เป็นวันธรรมดาที่ คนเยอะว่ะ <laughs> ไปดูกันตอนนี้โซนอะไรเหมือนจะโซนของเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะนะทุกคน ออกจากสถานีMRT วัดมังกร ทะลุมาประมาณ2 ซอยแล้วก็ เลี้ยวขวาทุกคน ก็เป็นเวิ้งของสำเพ็ง ก็เหมือนเดิมตั้งแต่เด็กที่เรา มา <laughs> เอ้ยของเล่นเจอของเล่นแล้ว บรรยากาศก็ สำหรับกูว่า ไม่ได้เงียบเหงานะ ก็คึกคักเหมือนเดิมนะทุกคน แต่กูชอบเดินอะไรแบบเนี้ย เราไม่ถนัดเดินห้างทุกคน ก็เข้าป่าขึ้นดอยไปเลย <laughs> อุ๊ยละลานตาว่ะทุกคน แต่ว่าเราอยากได้กิฟป๊อกกี้ เดี๋ยวไปโซนขาย gift shop นี่ซ้ายขวาหน้าหลัง บรรยากาศ ก็ไม่ได้ แออัดมาก คึกคักอยู่แบบเดินได้เรื่อยๆ เดี๋ยว อันนี้มันโซนของเล่นน่ะ เดี๋ยวถ้าถึงโซน gift shop จะลอง pan ๆถ่ายดูทุกคน ฉันจะได้ไหมกิ๊บป๊อกกี้อันแสนน่ารัก เวิร์กนี้ก็เริ่มเห็นแบบพวก gift shop กิ๊บเกิบที่คาดผม บ้างแล้วทุกคน แต่มันจะเป็นซอยที่เป็นเวิร์กแบบ gift shop เยอะๆอ่ะ เราก็ต้องเดินทะลุทะลุไปละมั้ง อ่ะ บรรยากาศ นี่ตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่งทุกคน ว้ายอันนี้อะไร ร้านแรกที่เข้าไป เขาไม่ให้ถ่ายทุกคน แต่มันไม่มีอ่ะ ก็ยังไม่ถูกใจด้วย เดี๋ยวจะเดินทะลุไปอีกซอยหนึ่ง ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นเวิร์ก gift shop ทั้งซอยแล้วหรือเปล่า กูไม่ได้ใส่ไหมนะทุกคน <laughs> ขี้เกียจ ตะโกนพูดเอา <laughs> ไปเดี๋ยวทะลุไปซอยข้างหน้าจ้า ซอยนี้จะเป็นเวิร์ก แบบ พวกกระเป๋าเครื่องหนัง หมวกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็ คนเดินในซอยก็แบบอารมณ์หลวมหน่อยไม่แออัดมาก อ่ะเจอร้านกิฟต์อีกร้านหนึ่งอะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะ เสียใจร้านที่สองที่ถามก็ไม่มีกิฟต์แบบพวกขนมอะทุกคน มันต้องเป็นร้าน gift shop ที่เป็นแบบ ที่เป็นพวก ขนมอะ <laughs> ไม่เป็นไรคุณพี่เขาบอกว่าซอยกลางอะไหนซอยนี้สิ โอเค ถ้าเราหาได้เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะทุกคนกิฟต์ป๊อกกี้แบบเป็นกล่องป๊อกกี้อะที่เราอยากได้ เออทุกคนซอยนี้ละลานตาอยู่ ไอเวิร์กแบบ gift shop ของจริงเลย ถามมา2ร้านละ กิฟที่เป็นกล่องป๊อกกี้อะยังไม่เจอทุกคนไม่รู้จะได้ไหมอะแต่อยากได้อะ ถ้าได้เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดู ทุกคนมันน่ารักมาก ถามหลายร้านแล้วทุกคน ก็ยังไม่มี คือจริงๆอะอยากได้ feel แบบ ถ้ากิฟต์อันอื่นอยากได้กิฟต์แบบ กวนตีนกวนตีนอะ <laughs> เออ แต่ที่อยากได้คือถามหลายร้านก็ยังไม่มี ไม่รู้ว่าสำเพ็งเดี๋ยวนี้ปิด5 โมงหรือเปล่า เดินดูเรื่อยๆก่อน นี่ทุกคน ยังไม่ได้กิฟต์ก็คือได้มะม่วงกะปิมาก่อน สรุปมาแดกค่ะ <laughs> ฉันยังไม่ได้กิฟต์เลย ขอกินก่อนเดินๆแล้วเริ่มน้ำตาลตกเนี่ย ขอเปรี้ยวๆหวานๆเลยนี่ มะม่วงใส่ปลาร้ากะปิแซ่บ ไปเดินไปด้วยกินไปด้วย เปิดถุงกะปิหอมๆเลยทุกคน โอ๊ยฉันจะได้กิฟต์ไปเนี่ย ถามหลายร้านแล้วคุณพี่เขาบอกว่ายังไม่มีเข้ามา เหมือนฉันเห็นใน TikTok อ่ะ แล้วพอจะซื้ออ่ะ มันก็ไม่มีแล้วอ่ะทุกคน แต่ก็จะเดินดูต่อ <laughs> ดูซิว่ากูจะได้กิฟต์ที่อยากได้ไหม เริ่มทำการช้อปปิ้งแล้ว น่าจะไม่ได้กิฟต์ ป๊อกกี้สีชมพู แต่ก็ไม่เป็นไรร้านนี้ก็น่ารักน่ารักแบบกวนๆก็มี โหลละ120เดี๋ยวจะเอาให้ครบโหลนะทุกคน เดี๋ยวดูว่าจะได้ลายไหนไปบ้าง ร้านนี้มีชั้นบนอีก มาดูชั้นบนสักหน่อย สรุปร้านแรกซื้อไม่ถึงโหลทุกคน ได้มา4แผง เพราะว่าอยากจะ ได้แบบอื่นด้วย เดี๋ยวคละๆกันไปอ่ะเดี๋ยว อันนี้คือเดินทะลุวนกลับซอยเก่าแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปดูซอยข้างหน้าดิ จะได้เพิ่มอีกไหม ร้านที่2ได้มาอีก5คู่ทุกคน ไม่ถึงโหลเหมือนกัน แต่ไม่รู้ข้างหน้าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่า เอาไปต่อจ้า ระหว่างทางย้อนกลับสำเพ็งทุกคนยังอยู่ในสำเพ็ง ก็เลยหาของฝากให้คุณแบงค์สักหน่อยแต่นางงอน ก็เลยโทรไปถามว่าของฝากเนี้ยนางน่าจะถูกใจ จะเอาเลขอะไร นี่นะจ๊ะคุณแบงค์ซื้อไปฝากแล้ว6 ล้านเลยนะเนี่ย
เอาไหมไม่เอา
มันเชื่อมไข่ไงคะ
จ๋า
อันนี้ไข่ไงคะ มันเขาเรียกมันเชื่อมใช่ไหมคะ
มันเชื่อมันย่างแล้วใส่น้ำเชื่อม
อ๋อ ค่ะ เท่าไหร่คะ
มาดิ จ๋า
เท่าไหร่คะ
อันนี้120
อ๋อ
แต่อันใหญ่140
อันไหน 120นะคะ
เนี่ย อันเล็กนี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เหรอ
120 เนี่ย
เนี่ยทุกเค
นิ่มนิ่มนิ่ม
อ๋อ
เดี๋ยว
เห็นเราคิดถึงแม่ไงเอาชิ้นหนึ่งค่ะ120จ้ะแม่เราชอบกินมาก
โอ้โหไอ้นี่น่ารักเว้ย
<laughs> นี่ป้านิดเจ้าเก่าหนูจำไม่ได้ว่าแม่ซื้อเจ้าป้านิดหรือเปล่า
น่ารักมาก เก่าเลยแหละเก่า
แต่เห็นเราคิดถึงแก
เก่าด้วยแก่ด้วยบอกแม่ด้วย
<laughs> โอเคทุกคนเราได้มันเผากลับไปกินและขนมหวานคืนนี้
แม่ด้วย
นานๆทีจะมาสำเพ็งนะ
บอกแม่แถมกล้วยด้วย
<laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนทุกคน
จ้าไม่เป็นไรลูกตาย
ไปกูจะกลับแล้วทุกคนก็ได้ ของจากสำเพ็งมาอยู่เด้อ นึกว่าวันนี้จะตัวปลิวกลับบ้าน ก็หูน่าหยามาก <laughs> เดี๋ยวกูไปแกะ ไปเปิดให้ดูว่าได้กิฟ รูปอะไรมาบ้างทุกคน แบบว่าชอบกิฟอะไรที่มันดูแบบว่าติดแล้วสนุกสนานอะช่วงนี้แบบว่าติดกิฟไปกลับแล้วจ้า เฮ้ยเมกาสะพานเหล็กทุกคน เอาไงดี <laughs> จะเข้าไปดูพวงกุญแจดีกว่าไหม อยากได้มอนชิชิ เข้าไปดูหน่อยดีกว่าไม่เคยเข้าไปเดินเลย วาร์ปเข้าไปนิดนึง จะกลับไป ใต้ดินวัดมังกรไงแต่ <laughs> กูดมาผิดทางมั้งทุกคนก็เลยถามพี่ที่อยู่แถวๆนี้เขาบอกว่าไปทางสามยอดก็ได้สามยอดใกล้กว่าแต่เดี๋ยวเข้าไปเดินใน เมกาสะพานเหล็กหน่อย เผื่อได้ ของเล่นเหรอ <laughs> ให้ผัวด่าอีก <laughs> ไม่ขอเดินตากแอร์หน่อยเผื่อได้อะไรจุบจิบจุบจิบ เข้ามาในเมกาสะพานเหล็กแล้ว อ่ะไหนขึ้นไปชั้นนี่อยู่ชั้น2โอ้ยเหนื่อย <laughs> ขึ้นไปข้างบนสิ มีอะไรบ้าง ไม่เคยมาเลยอ่ะ นี่มาครั้งแรกแต่คุณแบงค์อ่ะเหมือนเคยมาแต่กูไม่เคยมาเลยนะ อันนี้เป็นอะไรพวก เขาเรียกอะไรวะ <laughs> เขาเรียกอะไร figure เหรอ เอาใครสายของเล่นอ่ะ ช่วยบอกหน่อยมันคือ figure เหรอหรืออะไร อ่ะ น่ารัก การ์ตูนหาพวงกุญแจก่อน ต้องสะกดจิตตัวเองว่ามึงเดินมึงจำทางด้วยนะกู <laughs> เดี๋ยวมึงเดินกลับไม่ถูกอีก โอ้ยแอร์ชัมแอร์ชัม ดูสิชั้นนี้จะเป็นแบบใช่ไหมเขาเรียก figure ใช่ไหมทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาดูว่ากูจะได้ อะไรจากที่นี่กลับไปบ้างไหมเดี๋ยวไปเปิดให้ดูว่า ได้อะไร จากที่นี่กลับไปบ้างหรือเปล่า โอ้ยถึงสักทีทุกคนแต่ขอ หาที่นั่งพักแป๊บ มีเก้าอี้ไหม ขอนั่งพักก่อนเมื่อยขา นี้เดี๋ยวจะเห่อเลย ว่าได้กิฟอะไรมาบ้าง เดี๋ยวขึ้นไปหาที่ข้างบนดีกว่าแป๊บหนึ่งนะ มาเหอะมาเหอะขอนั่งพักขาแป๊บ มาเหอะว่ากูได้อะไรจากสำเพ็งมา มะม่วงยังกินไม่หมดเลยจ้ะ นี่ มันเชื่อมที่ทำให้นึกคิดถึงแม่ ร้านป้านิดเจ้าเก่า คุณป้าแถมกล้วยเขาเรียกอะไรกล้วยทับกล้วยปิ้งให้ด้วย จะมาชิม กิฟต์จากสองร้าน ที่ไปซื้อมา อ่ะ อย่างนี้ก่อนละกันทุกคน เสียงอาจจะดังนะเพราะว่า อยู่ในที่ชุมชน อ่ะดูซิได้รูปอะไรมาบ้าง อุ้ยอันนี้ ต้องช่วง summer แล้วไหมติดช่วง summer นะ กิฟต์รูปไอศครีม อันนี้จากร้านที่สองอ่ะ สตรอเบอรี่ทุกคน วันไหนอยากเป็นสาวเปรี้ยวอ่ะ ติดกิฟต์สตรอเบอรี่เปรี้ยวพอไหม รูปอะไรอีก อุ๊ยอันนี้ <laughs> คือทุกคนคิดไงที่เอา ส้นตีนไม่ใช่รองเท้า ขึ้นหัวมันก็น่ารักแบบกวนๆดีนะเป็นรองเท้ายี่ห้อหนึ่ง ที่ เป็นที่นิยมอ่ะ <laughs> มันน่ารักดีเห็นอะไรโมเน่โมเน่ติดอยู่ น่ารักนะ เนี่ย ร้านที่สองได้มาห้าอัน ไข่ดาวนี่ น่ารักดีชอบ แล้วก็ ที่อะไรแล้วเนี่ยอีกอันนึง กีฬาเป็นยาวิเศษเฮ้ยอันเนี้ยมันน่ารักจริงเว้ยทุกคน เป็นชุดแบดมินตันเอ้ยน่ารักดีชอบชอบอ่ะถุงแรกหมดอย่างหมดแล้วผ่านไป ถุงที่สองจากร้านแรกอ่ะจะได้รูปอะไรมาบ้าง ไม่รู้ได้ยินชัดไหมทุกคนไม่ได้ติดไมค์นะ อันนี้คือ ซินเจียโยอีซินนี้ฮวดเชย ใกล้ตรุษจีนตรุษใจแล้วมันก็ต้องมี กิฟต์ตรุษจีนไหมทุกคนคือที่เอาแพ็คแผงเนี้ยเพราะว่านี่ถุงเงินถุงทองไง <laughs> มันมีถุงเงินถุงทอง แบบว่าต้อง ร่ำรวยมั่งคั่งแล้วนะปีนี้อะ อะไรอีก อันนี้ค่ะ ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิมันก็ดูน่ารักกวนๆดีอะแบบ ก็รู้ความคิดฉันแหละว่าอยากเป็นอะไรอยากเป็นเศรษฐีกูอยากเป็นเศรษฐีค่ะ อ่ะมี ร้านแรกก็ได้มา4แพ็คทุกคน อันนี้คือ รวมมิตรอาหาร เผื่อแบบ วันไหนไม่รู้จะกินอะไรอ่ะก็นึกถึงกิ๊บบนหัวก็ได้กูติดอะไรมากินอันนั้นก็ได้ <laughs> ได้หรือเปล่ามันน่ารักดีนะทุกคน เล็กๆน่ารักน่ารัก อันนี้งานแอบหยาบนิดนึง <laughs> ก็น่ารักดี ชอบอะไรที่แบบว่า ดูน่ารักกวนๆเล็กๆแล้วก็แพ็คสุดท้ายเป็นรูปอะไรวะ อันนี้เราอ่ะก็ไม่ใช่แบบว่าสายปาร์ตี้สายกงนะแต่ถ้าใครจะชนแก้วด้วยก็ได้เพราะอะไร กูพกแก้วเบียร์บนหัวเลยจ้ะก็ติดไปเลยเก๋ๆน่ารักดีนะทุกคนนี่ก็คือของที่ได้มาจาก สำเพ็งในรอบนี้เพราะว่าก่อนหน้ากูสั่งใน ตอกตอกอ่ะตกแผงหนึ่งก็ประมาณ สั่งได้มาถูกสุดก็30-40อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แบบไปซื้อถึงสำเพ็งเอาบรรยากาศด้วยก็นึกถึงตอน วัยเด็กวัยรุ่นนะเนาะก็ โหล120แต่กูซื้อ2ร้านใช่ไหมแต่ละร้านซื้อไม่ถึงโหลเขาก็จะคิดแพ็คละ20 บาทแต่ก็ถือว่าคุ้มได้ไปเอาบรรยากาศที่คิดถึงอ่ะ วันนี้ก็ จบคลิปเพิ่ม กับการตะลุยเดี่ยวสำเพ็ง2026นะทุกคน ก็ได้ของที่ถึงจะไม่ได้อีกิฟที่เป็นป๊อกกี้ที่อยากได้แต่ไอที่ได้มาก็โอเคทุกคน น่ารักดีโอเค วันนี้ก็จบ กับการไปตะลุยเดี่ยวสำเพ็งแต่เพียงเท่านี้นะคะ รอบหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนคลิปไหนต่อไปก็ฝากติดตามช่องหาเที่ยวด้วยค่ะไปแล้ว บ๊ายบาย